สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันที่ประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จูจี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนะอีหอยหลอดเอาละจ้าอีหอยหลอดทุกคนโอกาสไปดูฟุตบอลอังกฤษกับเจ๊ดำมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะพวกแกนะสองนัดที่เราจะพาไปลิเวอร์พูลเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดวลกับเอเวอร์ตันนะจ๊ะเดินทางกันวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ มีนาคมนี้นะก็ฝากไว้ด้วยใครอยากไปดูบอลกับเจ๊ดำรับรองสนุกแน่นอนนะจ๊ะดูหนึ่งคู่เนี่ยราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะดูสองคู่เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะจ๊ะยังไงฝากติดตามมันด้วยก็แล้วกันนะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามไปได้เลยที่ ไลน์ แอด แอท เรียลแฟน เจ็ดแปดเก้า หรือโทรไปสะดวกที่สุดเลยเบอร์นี้เลยจ้ะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า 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 หก ห้า เก้า สอง นะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า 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 หก ห้า เก้า สอง ไปดูบอลกับเจ๊ดำรับรองมันสเปียค่ะ เอาฝากคุณด้วยก็แล้วกันทัวร์ดูฟุตบอลกับเจ๊ดำนะจ๊ะสองเกมนี้น่าสนใจจริงๆนะจะเป็นแฟนทีมไหนก็ไปดูบอลด้วยกันได้นะลิเวอร์พูลเจอซิตี้แล้วก็ยูไนเต็ดเจอเอเวอร์ตันนั่นเองติดต่อสอบถามไปได้เลยที่เรียลแฟนนั่นเองนะฝากคุณด้วยนะเอามาดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้ก็เลยก็แล้วกันนะจะไปเริ่มมาที่ฟุตบอลเอลีกของออสเตรแพลบ <laughs> ออสเตรเลียนั่นเองจะเมื่อคืนบริสเบนโรอานะก็เปิดบ้านแพ้แม็กอาเธอร์ไป หนึ่งสาม เอาไปดูฟุตบอลถ้วยของโอปีศาจ <laughs> โอมานนะจ๊ะเมื่อคืนนะอัลซีฟนะก็ชนะดูฟาไป สามศูนย์ ทีนี้มาต่อฟุตบอลอินเดียนะจ๊ะยักหน้ายักเอวนะจ๊ะแปลเป็นฟุตบอลผู้หญิงนะเมื่อคืนนะอีสต์เบงกอลเปิดบ้านแพ้โอดิชาไปหนึ่งต่อสี่บอลหญิงเตะกันยักหน้ายักเอวไปดูเอเชียนคัพกันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะซีเรียนะก็แพ้ออสเตรเลียไป ศูนย์หนึ่งทีนี้อินเดียนะจ๊ะยักหน้ายักเอวนะสู้ไม่ได้เลยแพ้อุซเบกิสถานไป ศูนย์สามนะจ๊ะยักหน้ายักเอวปิดท้ายเอเชียนคัพนะจ๊ะปาเลสไตน์นะเสมอกับ ยู เอ อี ไป หนึ่งหนึ่ง ไปดูแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์กันหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะอิเควทอเรียลกินีนะก็ถล่มกินีบิสซาวไป สี่สอง อีกหนึ่งคู่เจ้าภาพไอวอรี่โคสต์แพ้ไนจีเรียไป ศูนย์หนึ่ง และคู่ดึกนะจ๊ะอียิปต์ก็ตามหลังกาหน้าอยู่ ศูนย์ต่อหนึ่ง ในตอนที่จะดำอัดคลิปนี้พักครึ่งแรกอยู่จบแบบไหนดูเลยจ้าไปดูโกปาเดเรของสเปนกันหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะเมื่อคืนนะอูนิออนสตาร์เดซลามังกานะก็เปิดบ้านแพ้บาร์เซโลนาไป หนึ่งสาม ส่วนอีกคู่หนึ่งตอนที่จะทำอัดคลิปตอนนี้ดาร์บี้แมตช์มาดริดนะจ๊ะแอตเลติโกมาดริดกับเรอัลมาดริดยัง ศูนย์ศูนย์ นะจบแบบไหนเบิ่งตีลาอ้าวนั่นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนเดี๋ยวไปดูข่าวคราวนะครับบอลกันบ้างกันแล้วกันนะพวกแกนะไปเริ่มมาที่เรื่องการซื้อขายทีมแมนยูไนเต็ดหลังจากก่อนหน้านี้เซอร์จิมแรดคลิฟก็ประกาศชัยชนะคว้าหุ้นส่วนจากตระกูลเกลเซอร์ไป ยี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งมีสิทธิ์จัดการในเรื่องของฟุตบอลแบบเต็มที่เลยนั่นเองนะแต่ทีนี้หลายคนก็สงสัยเจ๊ดำก็สงสัยเฮ้ยแล้วท่านชีคจัสซิมบินอามัดฮาวทานีเนี่ยนะเจ้าชายจากซาอุดิอาระเบียทำไมถึงถอนตัวออกจากดีลนี้ออกไปอะไรแบบนี้ซึ่งสืบสาวราวเรื่องคุยไปคุยกันมาเนี่ยสาเหตุมาจากที่ตระกูลเกเซอร์เนี่ยสอบถามไปยังท่านชีคและกลุ่มทุนจากซาอุว่าเฮ้ยตกลงแหล่งที่มาของเงินที่จะมาซื้อสโมสรเนี่ยมาจากไหนทำธุรกิจอะไรหรือมีที่มายังไงแบบนี้เพราะกลัวว่าจะไปเข้าข่ายเหมือนเอเวอร์ตันที่มีเงินสีเทาจะมาฟอกเงินจะซื้อสโมสรแล้วสุดท้ายโดนปรับแต้มไปผิดกฎการเงินไปนั่นเองนะจ๊ะโดยแหล่งข่าวเนี่ยนะเขารายงานออกมาว่าเอกสารเหล่านี้นะก็โดนยื่นไปที่คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกานะท่านชีคเนี่ยนะก็ไม่สามารถตอบสนองได้ว่าเฮ้ยตกลงเงินที่ได้มาเนี่ยยืนยันว่าเป็นเอกสารยืนยันแหล่งเงินทุนจากไหนเออเพราะไม่มีเอกสารแนบมาก็คือบอกไม่ได้ว่าเงินที่จะมาซื้อเนี่ยชีคก็บอกว่ายื่นถึงหลัก สี่พัน ถึง หกพัน ล้านปอนด์เนี่ยมาจากไหนบอกไม่ได้ก็กูรวยกูไม่รู้ว่าเงินกูมาจากทางไหนบ้างรวยจัดอะไรแบบนี้ได้เองนะสุดท้ายตระกูลเกลเซอร์ก็เลยทวงถามไปยังกลุ่มทุนซาอุของท่านชีคว่าเอ้ยตกลงยังไงเนี่ยเอกสารต้องส่งแล้วเพราะเดี๋ยวตลาดหลักทรัพย์ก็ต้องมาเคลียร์มาตรวจสอบความถูกต้องกลุ่มทุนจากซาอุโดยท่านชีคก็เลยบอกโอ้วุ่นวายเว้ยกูไม่รู้จะตรวจสอบเงินที่มาไงกูรวยมากอ่ะเออรวยแบบรวยแบบรวยไม่รู้เรื่องอ่ะก็เลยตัดสินใจถอนตัวจากกระบวนการซื้อทีมไปนั่นเองนะแล้วก็กลายเป็นเซอร์จิมแรดคลิฟนะจ๊ะที่ได้หุ้นจากแมนยูไนเต็ดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินลงทุนกับยอดตรงนี้ไป หนึ่งพันสามร้อย ล้านปอนด์สำหรับเซอร์จิมนะส่วนท่านชีก็แจ้งไม่ได้ว่าเงินมาจากไหนก็เลยถอนตัวไปนั่นเองนะจ๊ะอ้าวมาต่อกันที่อดีตกัปตันฮาร์ดแมนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างรอยคีนกันหน่อยก็แล้วกันล่าสุดเนี่ยนะทำงานกับ Sky Sport และมีรายการชื่อ Stick to Football เนี่ยพวกแกไปหาดูสนุกมากนะแล้วก็ได้ฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยในตัวล่าสุดให้สัมภาษณ์กับรายการนี้แล้วก็บอกว่าตอนนี้นะทีมหลายๆทีมที่มาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยไม่ได้เกรงขามไม่ได้กลัวโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกต่อไปบรรยากาศไม่ได้น่ากลัวกลายเป็นโอลด์แทรฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาเหมือนที่เราแซวๆกันเลยนั่นเองนะโดยคีนบอกแบบนี้นะเขาบอกว่ากูมองเนี่ยนะกูเห็นยูไนเต็ดเนี่ยแม่งเล่นกันไม่เป็นทีมเลยตกลงมึงได้ฟังแผนโค้ชไหมว่าโค้ชเขาสั่งให้มึงเล่นอะไรกันนะฮะมองไปเนี่ยพูดแม่งทุกสัปดาห์กูนี่เบื่อจะพูดทุกสัปดาห์เดี๋ยวมึงก็เละเดี๋ยวมึงก็เทะเดี๋ยวมึงก็ดีเดี๋ยวมึงก็แย่วนๆกันไปแบบเนี้ยเกมก่อนพวกมึงเจอวีแกนกูนึกว่ามึงจะยิงเขาสี่ห้าลูกที่ไหนได้มึงชนะเขาด้วยจุดโทษเนี่ยนะสองต่อศูนย์แบบเนี้ยนะเออไม่ได้ครองบอลดีเด่ไม่ได้เข้าทำอะไรเด่นอะไรเลยเกมกับสเปอร์วันก่อนก็เหมือนกันไปดูประตูที่สองดิผู้เล่นสเปอร์จ่ายบอลทีสองทีก็หลุดไปเป็นประตูแล้วเพราะอะไรรู้ไหมพวกเนี้ยไม่ได้เป็นนักกีฬามากพอไอองค์ประกอบที่มันมีอยู่เนี่ยนะมันสร้างความหวาดกลัวไม่ได้นะเพราะว่าอะไรนักเตะลงไปก็เอ้ยเดี๋ยวเรารับแน่นๆไว้แล้วรอโต้กลับปรากฏคือพวกมึงเล่นเกมรับได้ดีแต่มึงเล่นเกมรุกได้ไม่ดีเนี่ยนะมึงก็ยิงประตูไม่ได้อย่างที่เราเห็นนี่แหละนะแล้วก็ติดกับดักตัวเองอยู่แบบเนี้ยกูบอกอีกครั้งนะพวกมึงคือนักเตะแมนยูไนเต็ดเพราะฉะนั้นเวลามึงเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยนะมึงต้องทำตัวใหญ่หน้าเกรงขามไว้คู่ต่อสู้มันกลัวมึงจนขี้แตกไปเลยแบบเนี้ยแต่ตอนเนี้ยทุกทีมอะมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดแม่งมองมึงเป็นรีสอร์ทและสปาแล้วไม่เคยกลัวไม่เคยเกรงอะไรทั้งสิ้นเพราะนั้นกูบอกเลยนะใครมาโอลด์แทรฟฟอร์ดยุคปัจจุบันเนี่ยนะมีแต่คนสนุกสนานกับเราโอ้โหถือว่าฟันตรงนี้นี่แบบจวกกันไปเน้นๆเลยสำหรับรอยคีนนะจ๊ะซึ่งจะเห็นด้วยนะบรรยากาศในโอลด์แทรฟฟอร์ดที่เคยไปดูมาเนี่ยมันไม่ได้น่าเกรงขามมันไม่ได้กดดันคู่ต่อสู้เหมือนบรรยากาศในแอนฟิลด์บรรยากาศในสนามดังๆของหลายๆลีกหรือแม้แต่เซนต์เรืองศักดิ์พาร์ค เซนต์เจมส์พาร์คของนิวคาสเซิลยังเสียงดังน่าดุดันกว่าโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดซะอีกนะอ้าวอีกหนึ่งคนตำนานแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษแล้วก็แมนยูไนเต็ดอย่างหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินนะจ๊ะแกรี่เนวิลนะล่าสุดก็วิจารณ์แท็กติกของเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยของแมนยูไนเต็ดบอกว่าให้อิสระให้ freedom กับบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นานโฟคิงกัปตันทีมมากเกินไปก็เลยทำให้กองกลางชาวโปรตุเกสรายนี้เนี่ยนะวิ่งมั่ววิ่งซั่วไปทุกตำแหน่งแล้วก็หลุดจากตำแหน่งตัวเองบ่อยครั้งเหลือเกินนั่นเองนะโดยแกรี่ให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าอืมทุกทีมก็เหมือนกันนะเนก็บอกแล้วว่าทุกคนจะเห็นละว่าเนี่ยการผ่านบอลซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็เล่นแบบ mix กันแบบว่าเออช่วยคนนั้นคนนี้ช่วยกันแต่ที่เนเห็นเนี่ยนะน้องยัวเนี่ยนะโอ้โหโอเคละเก่งละพรสวรรค์สูงนะ skill ก็ดีแต่มึงจะวิ่งไปทุกที่ของสนามไม่ได้นะคือมันต้องโดนสั่งโดนกำชับมาสิว่าเองต้องอยู่ตรงนี้เองไม่ใช่วิ่งไปมั่วไปซั่วแบบนั้นเพราะนั้นก็ไม่ได้คิดนะว่าน้องยัวเนี่ยจะเป็นนักเตะประเภทที่แบบอยู่กับร่องกับรอยอะไรแบบนี้นะเอาง่ายๆนะถ้าน้องยัวเป็นลูกทีมของเป๊ปเนี่ยนะน้องยัวโดนเป๊ปสับแล้วเฮ้ยหลุดตำแหน่งอีกแล้วกลับไปเล่นตำแหน่งตัวเองอะไรแบบนี้แต่สุดท้ายเนี่ยนะกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะเอริกเทนฮากยังไม่เคยออกมาเตือนออกมาบอกน้องยัวเลยว่าให้กลับไปเล่นในตำแหน่งของตัวเองไม่ใช่วิ่งมั่ววิ่งซั่วไปหมดเออซึ่งนี่จะทำแอบเห็นด้วยแกรี่เล็กๆนะไม่ใช่ทั้งหมดเห็นด้วยบรูโน่บางครั้งเนี่ยวิ่งมั่ววิ่งซั่ววิ่งทั่วสนามเพราะเขาทุ่มเทไงมี passion อยากจะช่วยทีมแต่เมื่อบรูโน่อยู่ไกลจากประตูของคู่ต่อสู้เมื่อไหร่เนี่ยความอันตรายของเขาจะหายไปและพาความชิบหายมาสู่ทีมด้วยเพราะว่าการจ่ายบอลของเขาในแนวลึกมันไม่ค่อยแม่นยำนั่นเองนะหลายครั้งที่เราเห็นบรูโน่มาเล่นเป็นหมายเลขหกหมายเลขแปดแล้วจ่ายบอลเสียจ่ายบอลพลาดเจอตัดมาเนี่ยเสียประตูแล้วก็เห็นมาแล้วเพราะนั้นอาจจะถูกครึ่งหนึ่งสำหรับมุมมองแกรี่เนวิลในส่วนอีกครึ่งหนึ่งจะได้มองว่าก็เขาทุ่มเทนักเตะคนอื่นไม่วิ่งไอ้นี่มันเลยต้องวิ่งแทนให้อะไรแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะเอาแฟนๆว่าไงลองบอกหน่อยสิอ้าวยังอยู่ที่ยูไนเต็ดแต่เป็นผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนอย่างองเดรเดอะซงติงโอนาน่านะจ๊ะหลังจากกลับไปรับใช้ชาติแล้วก็ไม่ได้ลงสนามเพราะว่าไปถึงสนามก่อนแข่งแค่สามชั่วโมงเล่นเอาริโกแบร์ซงกุนซือของแคเมรูนเนี่ยยั่วขาดหน้าก็ไม่มองพูดก็ไม่พูดไม่คุยด้วยเลยทำให้โอนาน่านี่ยั่วเหมือนกันนะบอกเฮ้ยกูจะบินมาทำไมเนี่ยถ้ากูไม่ได้ลงสนามอะไรแบบเนี้ยล่าสุดเอมานูเอลอาเดบายอร์นะจ๊ะตำนานกองหน้าของอาร์เซนอลสเปอร์แล้วก็แมนซิตี้เนี่ยก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เพื่อนร่วมทวีปแอฟริกาอย่างโอนาน่าบอกโอ้โหนี่มึงไม่ได้เห็นหัวทีมชาติมึงเลยนะเดินทางมาแบบเนี้ยกะว่าจะมาปุ๊บลงสนามเลยเป็นไปได้ไงมันต้องให้เกียรติทีมชาติให้เกียรติเพื่อนร่วมทีมอะไรแบบนี้นะโดยอาเดบายอร์บอกแบบนี้เขาบอกว่าโอ้ยยอบอกเลยนะน้องโอเนี่ยนะแม่งไม่เคยให้ความเคารพกับทีมชาติตัวเองเลยกับแคเมรูนน่ะสมัยที่เนี่ยยอเป็นผู้เล่นของโตโกนะยอแม่งแทบจะเป็นนักเตะคนที่สำคัญที่สุดของทีมชาติโตโกด้วยซ้ำไปนะแต่ยอไม่เคยทำพฤติกรรมแบบที่น้องโอมันทำเลยข้อเท็จจริงคืออะไรรู้ไหมแคเมรูนเนี่ยปล่อยให้นักเตะเนี่ยนะมีอำนาจมากเกินไปและพวกเขากำลังมีปัญหาในทีมหรืออาจจะมีปัญหาไปถึงระดับสมาคมฟุตบอลเลยก็ว่าได้เพราะว่าไม่ใช่แค่เพียงแฟนบอลแคเมรูนที่ไม่พอใจเขาหรือแม้แบบผู้เล่นสตาฟโค้ชไม่พอใจโอนาน่าเนี่ยนะโอนาน่าเนี่ยยังสร้างรอยร้าวให้กับชาวแอฟริกันอีกหลายหลายคนเลยที่เขามองพวกเราไม่ดีอยู่แล้วมองพวกเราแย่เข้าไปอีกและแน่นอนเพื่อนร่วมทีมบางรายของเขาก็ไม่พอใจเขาโอ้โห เจอชุดนี้ไปชุดใหญ่เลยสำหรับองเดรเดอะซงติงโอนาน่านะจ๊ะก็โดนสับโดยเอมานูเอลอาเดบายอนั่นเองนะเอาละอาเดบายอก็พูดไปอย่างนั้นนะเพราะว่าตอนสมัยเล่นอยู่ก็ไม่ได้นิสัยดีอะไรนะสำหรับอาเดบายอนะแฟนๆฟุตบอลในยุคนั้นน่าจะพอจำมันได้นะจ๊ะแต่ก็ว่าไปแต่ละคนก็มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์กันตามเนื้อผ้านะอ้าวไปดูกันที่เดอะเฉยอย่างอองโตนี่มาร์ซิยาวกันบ้างแล้วกันอยู่กับแมนเชสเตอร์แต่มาเก้าปีไม่น่าเชื่อกำลังจะหมดสัญญาในช่วงจบฤดูกาลนี้และยูไนเต็ดตัดสินใจไม่ยืดสัญญาต่อไปอัตโนมัติอีกหนึ่งฤดูกาลนั่นเองทำให้เขาจะกลายเป็นฟรีเอเจนต์ในช่วงจบฤดูกาลนี้และมกราคมนี้สามารถเจรจาย้ายทีมล่วงหน้าได้เลยนั่นเองนะแต่ล่าสุดเอเย่นของมาซิยาวเนี่ยอย่างฟิลิปลอมโบเลเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตบอกว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่ามาซิยาวไม่ถูกกับเพื่อนร่วมทีมมั่งมีปัญหากับเอริกเทนฮากอีกแล้วทำให้ถูกแยกซ้อมแต่จริงๆแล้วเปล่าเลยมีปัญหาเพราะมาซิยาวเนี่ยนะถูกแยกซ้อมเพราะต้องการไปผ่าตัดสะโพกเป็นผ่าตัดเล็กก็เลยทำให้เขาเนี่ยซ้อมหนักไม่ได้ซ้อมเต็ม session ไม่ได้นั่นเองนะโดยลอมโบเลสัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าโอ้หลายคนพูดถึงน้องหมากเนี่ยนะมันไม่เป็นธรรมสักนิดเลยนะการที่เขาถูกแยกซ้อมเนี่ยมันไม่ได้การมีปัญหากับเทนฮากเลยนะมาซิยาวเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพสูงมากอยู่ที่นี่มาเก้าปีแล้วเนี่ยนะเขาต้องการจะผ่าตัดเล็กๆที่สะโพกของเขามันควรจะผ่าตัดมาก่อนหน้านี้แล้วอาการบาดเจ็บเนี่ยทำให้น้องหมากเนี่ยนะเล่นได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเล่นได้เต็มร้อยแล้วในตอนนี้พอผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยและน้องหมากเนี่ยนะจะไม่ย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้จะอยู่กับสโมสรจนหมดสัญญาในช่วงจบฤดูกาลนี้อ้าวอยู่กันไปเหนียวเหนียวกันไปแล้วเดี๋ยวจบฤดูกาลย้ายฟรีจ้า อ้าวไปต่อกันที่กองกลางแชมป์โลกทีมชาติอาร์เจนตินาอย่างอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ของพี่เพรียพี่มูมามหามนหลังจุดตะเกียบพูดเป็นแชมป์ฤดูกาลไม่ได้สี่แชมป์ฤดูกาลนี้ก็ลุ้นสี่แชมป์แล้วมันจะเก่งกันไปครับครับเก่งก็สูงแล้วเจ็บครับเป็นพรีเมียร์ลีกก็อยู่ปาลีกเก่งก็เก่งก็ติดพูแล้วปอบไม่ดีแล้วเก่งก็ ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะโดยล่าสุดแม็กก้าสัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้เขามีความสุขมากเลยนะกับลิเวอร์พูลนะและพร้อมจะสักลายที่เกี่ยวข้องกับสโมสรลิเวอร์พูลเพิ่มลงไปบนพื้นที่ร่างกายของเขานั่นเองนะอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เนี่ยถือว่าเป็นนักเตะหนึ่งคนที่มีรอยสักเยอะมากๆนะถือถ้าไล่เรียงกันไปเนี่ยนะเขาบอกว่ารอยสักทุกรอยบนตัวแม็กเนี่ยมีเหตุผลอยู่นะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวแม็กอธิบายให้ฟังกันแล้วกันนะฮะคือแม็กบอกเลยว่าแม็กต้องการจะสักบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลไว้บนร่างกายของแม็กนะฮะ <laughs> เพราะว่าแม็กเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลกับแฟนบอลนะฮะ <laughs> แม็กเองมีความสุขมากๆที่อยู่ที่นี่นะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยแม็กหวังว่าเราจะสร้างความสำเร็จด้วยกันแล้วเดี๋ยวแม็กจะไปสักเพิ่มนะฮะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ย้ายมาแล้วก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นะโดยรอยสักของเขาเนี่ยนะจะนำไปไล่ดูมาเนี่ยเขาบอกว่ามีรอยสักที่เป็นปีเกิดก็คือ หนึ่งเก้าเก้าแปดนั่นเองนะแล้วก็มีรอยสักรูปเด็กอยู่กับลูกฟุตบอลนั่นแปลว่าเขาเนี่ยรักกีฬาฟุตบอลมากๆเลยตรงแขนซ้ายคือวันที่เขาเดบิวต์ในฐานะนักเตะอาชีพนะแล้วก็มีสักหมายเลขยี่สิบแปดไว้ด้วยเป็นเบอร์เสื้อเบอร์แรกที่เขาลงสนามให้กับอาร์เจนติโนสจูเนียร์นั่นเองนะแล้วก็ยังมีสักเกี่ยวกับครอบครัวด้วยนั่นคือคำว่าครอบครัวนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ชื่อของคนในครอบครัวทั้งหมดเลยเพื่อเตือนใจว่าเขามาจากไหนและใครหนุนหลังเขาบ้างนั่นเองก็เดี๋ยวรอดูถ้าประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลสักแชมป์สองแชมป์อาจจะมีสักอะไรเกี่ยวกับลิเวอร์พูลก็เป็นได้สำหรับแม็กกานะจ๊ะ <laughs> อ้าวยังอยู่ที่พวกพี่พรีลิเวอร์พูลแต่เป็นจมครกนะจ๊ะตำนานกองหลังระดับโลกของลิเวอร์พูลนะล่าสุดออกมาสัมภาษณ์ก็ไม่รู้จะพูดทำไมเรื่องมันก็ผ่านไป แปดเก้า ปีแล้วสำหรับช็อตลื่นในตำนานของสตีเวนเจอราร์ดในปี สองพันสิบสี่ และเกมนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลก็แพ้ในแอนฟิลด์กับฐานอากาศรักเชลซีของมูรินโญ่ไป ศูนย์ต่อ สอง ยุติการชนะรวด สิบเอ็ด เกมหลังจากนั้นเสมอคริสตัลพาเลซ สามสาม ทำให้โอกาสลุ้นแชมป์เนี่ยหลุดหายพังทลายไปเลยนั่นเองนะหลายคนก็โทษช็อตของเจอราร์ดว่าไปลื่นเจอเดมบ้าบาเลี้ยงไปยิงลอดขาซิโมมิโยเล่ซะอย่างนั้นเนี่ยจอมครกให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาไม่โทษเจอราร์ดเขาบอกเขาโทษมิโยเล่เพราะประตูเนี้ยน่าจะเซฟได้เพราะเป็นการดวลกับเดมบ้าบาแบบที่มันไม่มีมุมยิงแล้วยิงลอดขานั่นคือช็อตเดียวที่เดมบ้าบาทำได้แล้วเขาก็ทำได้จริงนั่นเองนะโดยจอมครกให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าอืมจริงๆเนี่ยนะเกอร์ก็ยังโทษซิโมมิโยเล่เลยสำหรับประตูที่เดมบ้าบามันยิงใส่เราได้เนี่ยนะเพราะเดมบ้าบาเนี่ยวิ่งตรงมาหาผู้รักษาประตูเลยมันไม่มีมุมยิงแล้วไม่มีทางยิงเข้าเลยนอกจากยิงลอดขาผู้รักษาประตูแต่สุดท้ายซิมงก็เซฟไม่ได้เพราะนั้นการยิงประตูนั้นเนี่ยมันดูยิงยากมากเลยไม่มีมุมอื่นเลยมีแค่ยิงลอดดากแล้วเขาก็ยิงได้จริงเออก็ถือว่าปกป้องเพื่อนรักอย่างเจอหลาดแล้วก็โยนขี้ไปให้ซิมงมิโยเล่ซะอย่างนั้นสำหรับจมครกนะจ๊ะอ้าวไปดูกันที่อดีตกัปตันทีมของพวกพี่พรีลิเวอร์พูลอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์ยาว <laughs> จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะจ๊ะหลังจากไปแสวงโชคอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียในโปรลีกของพวกเขานะกับอัลเอติฟักทีมของสตีเฟนเจอราร์ดตำนานกองกลางไดนาโมกัปตันทีมซึ่งเคยเป็นคู่ขากันด้วยสมัยเล่นพร้อมกันเนี่ยนะแต่อยู่ได้ไม่นานแค่หกเดือนเท่านั้นเจ้าตัวบอกไม่ไหวเว้ยฟุตบอลแบบนี้บางนัดมีคนดูสี่ร้อยคนนะอากาศก็ร้อนการใช้ชีวิตก็ไม่เหมือนเดิมไม่คุ้นชินทำให้กองกลางวัยสามสิบสามปีรายนี้ตัดสินใจเซ็นสัญญากลับมาเล่นในยุโรปเรียบร้อยแล้วจะกับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมในเอเดวิซีฮอลแลนด์นั่นเองนะโดยสัญญาเนี่ยจะยาวถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยนะแต่ค่าเหนื่อยที่รับกับอัลเอติฟักอยู่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์เนี่ยนะจะลดลงมาเหลือแค่หนึ่งในสามหรือประมาณ หนึ่งแสน ปอนด์เท่านั้นที่อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมพร้อมจ่ายได้นะก็ทำให้เฮนเดอร์สันเนี่ยกลายเป็นกองกลางคนใหม่ของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมโดยจะสวมเสื้อหมายเลขหกเล่นให้กับอาแจ็คจนจบฤดูกาลนี้เป็นอย่างน้อยก่อนจะเปลี่ยนเบอร์เสื้อหรือเปล่าในซีซั่นหน้าก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เฮนโดเนี่ยนะย้ายไปอยู่ซาอุเพราะเขาบอกเขาไม่อยากย้ายไปทีมอื่นในอังกฤษเพราะไม่อยากจะดวลกับลิเวอร์พูลก็เลยย้ายออกนอกประเทศก็เลยได้เงินก้อนโตแต่ก็ยังไม่ได้เพราะว่าภาษีเนี่ยมันกินหนักมากถ้าย้ายกลับมาที่อังกฤษนะเขาบอกว่าจ่ายภาษีไม่ไหวสุดท้ายก็เลยเลือกไปลุยลีกฮอลแลนด์กับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนั่นเองสำหรับเฮนโดจ้าเอาขอให้โชคดีในเส้นทางใหม่นะเฮนโดนะเอาไปดูกันที่ปัญหากองหน้าของสองทีมในลอนดอนอย่างไอ้ปืนใหญ่แฟนเพลงอาร์เซนอลแล้วก็ฐานอากาศขารักเชลซีกันบ้างหลังจากกาเบรียลเชซุสก็บอกเป็นกองหน้าที่ไม่มีจุดแข็งในการยิงประตูนิโคลัสแจ็กสันของเชลซีก็หมูหมูนะแต่ว่าตอนนี้สองทีมเนี่ยตกเป็นข่าวเตรียมจะดึงตัวกริมเบนเซม่าบาลงดอร์สองพันยี่สิบสองกลับมาจากอัลอิติฮัดแบบยืมตัวนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้หลายๆทีมก็สนใจในตัวเบนเซม่าแต่ตอนนี้สองทีมที่เตรียมจะยืมจริงนั่นคืออาร์เซนอลกับเชลซีนะจ๊ะโดยแมนยูไนเต็ดเนี่ยถอนตัวไปเรียบร้อยเพราะว่าบอกว่าโอ้โหอายุ สามสิบหก แล้วนะค่าหนงค่าเหนื่อยก็แพงทีเนี้ยเว็บไซต์อย่างทีมทอเขารายงานว่าตอนนี้อาร์เซนอลกับเชลซีนะเตรียมเจรจากับเอเย่นของเบนเซม่าแล้วเพราะว่าขาดประตูเหลือเกินทั้งอาร์เซนอลและเชลซียิงกันได้จุ๋มจิ๋มมากเลยก็เลยมองว่าเบนเซม่าน่าจะเหมาะในการยืมตัวมาระยะสั้นอะไรแบบนี้นั่นเองก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเบนเซม่าจะตัดสินใจย้ายแบบยืมตัวมาจากอัลอิติฮัดมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกหรือเปล่านะจ๊ะอ่ะไปดูกันที่กัปตันอเมริกาอย่างสตีฟโรเจอร์กันบ้างแล้วกันเอาโล่ขึ้นมาเฮ้ไม่ใช่อย่างนั้นคริสเตียนพูลิซิชนะจ๊ะกัปตันอเมริกานะตัวรุกของเอซีมิลานเนี่ยนะก็คว้ารางวัลตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของสหรัฐอเมริกามาครองได้เป็นสมัยที่สี่แล้วนะโดยมากที่สุดเทียบเท่าตำนานของอเมริกาอย่างแลนดอนโดโนแวนเลยนั่นเองนะโดยแนวรุกเอซีมิลานเนี่ยนะก็กลายเป็นผู้เล่นแห่งปีของอเมริกาได้หลังจากประกาศผลไปเมื่อวานนี้นั่นเองนะเป็นรางวัลที่สี่ของเขาแล้วนะสมัยที่สี่แล้วก่อนหน้านี้เคยได้ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด และล่าสุดก็คือปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานั่นเองนะจ๊ะก่อนหน้านี้แลนดอนโดโนแวนตำนานอเมริกาเนี่ยเคยคว้าไว้สี่สมัยเมื่อปี สองพันสิบ นั่นเองแต่พูลิซิชปัจจุบันเนี่ยอายุเพิ่งจะอยู่อวัยวะเพศ <laughs> เบญจเพส ยี่สิบห้า ขวบยังมีเวลาอีกเยอะเลยที่จะทำลายสถิติของแลนดอนโดโนแวนนั่นเองนะโดยพูลิซิชให้สัมภาษณ์หลังจากคว้ารางวัลได้เขาบอกว่าถ้าต้องขึ้นไปอยู่ระดับเดียวกับแลนดอนเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเกิดอะไรเกี่ยวกับทีมชาติก็ตามเนี่ยนะแปลว่าเรากำลังทำถูกต้องเพราะเขาคือตำนานของชาติเราจริงๆโอ้โหสิทธิ์เนี่ยนะมองไปที่พี่แลนดอนมาโดยตลอดนะและขอบคุณมากก่อนหน้านี้เราเคยได้พูดคุยกันพี่แลนดอนก็แนะนำสิทธิ์มาเยอะมากๆเลยหวังว่าสิทธิ์จะผลักดันตัวเองต่อไปและนี่จะไม่ใช่รางวัลยอดเยี่ยมของอเมริกาครั้งสุดท้ายของซิชอ่าก็ถือว่าพูดจาดีแล้วก็มีความมุ่งมั่นสูงมากสำหรับกัปตันอเมริกาคริสเตียนพูลิซิชอ่าทีนี้ไปดูกันที่การปลดโชเซ่มูรินโญ่เหมือนที่จะนำเซาซีฟังสองวันก่อนล่าสุดคอเรเล่เดโลสปอร์ตสื่อดังในอิตาลีรายงานออกมาแบบนี้เขาบอกว่าเชื่อถือได้นะเขาบอกมูรินโญ่เนี่ยนะจบเส้นทางของโรม่าไม่สวยเลยตั้งแต่ประธานสโมสรไล่ไปจนถึงผู้เล่นของตัวเองมีหนำซ้ำรวมไปถึงผู้ตัดสินด้วยนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมาหลายกระแสผลงานไม่ดีบางละอะไรบางละแต่ล่าสุดคอเรเล่เดโลสปอร์ตเขารายงานว่าทางด้านของเจ้าของทีมอย่างแดนฟริกกินเนี่ยนะไม่พอใจมูรินโญ่หลายช็อตมากๆเพราะว่ามูรินโญ่เนี่ยนะทำให้เขาผิดหวังก่อนหน้านี้พูดคุยครั้งสุดท้ายบอกโอ้โหติติงมูรินโญ่ไปเยอะเรื่องผลงานมูรินโญ่ก็เลยยั่วมากนะแล้วบอกว่าเนี่ยไม่รักษาสัญญาจะซื้อผู้เล่นก็ไม่ยอมซื้อจะนู่นนี่นั่นก็ไม่ทำตามทำให้ฟริกินทนไม่ได้ปลดมูรินโญ่ออกเลยนะโดยก่อนหน้านี้ฟริกินเคยจะปลดมูรินโญ่จากตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแพ้เซบีย่านะชิงยูโรปาลีกเนี่ยนะแต่เดียโก้ปินโตผู้จัดการกีฬาของโรม่าซึ่งเป็นเพื่อนซี้ของมูรินโญ่เนี่ยนะก็เกลี้ยกล่อมบอกเฮ้ยใช้ก่อนเดี๋ยวหมดสัญญาแล้วจบฤดูกาลนี้ก็หมดสัญญาแล้วทนใช้ไปก่อนแต่อีตาเดียโก้ปินโตเนี่ยก็ตัดสินใจอำลาโรม่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่จะมาถึงนี้ทำให้ตอนนี้ฟริกินบอกอ้าวไม่มีใครคุ้มกะลาหัวแล้วมูรินโญ่มึงเด้งไปซะอะไรแบบนี้นะไม่พอใจเรื่องผลงานไม่พอนะยังไม่พอใจมูรินโญ่เรื่องของผู้ตัดสินด้วยไปโวยผู้ตัดสินมั่งไปดักรอผู้ตัดสินมั่งแล้วก็ใช้เป็นข้อแก้ตัวด้วยว่าผู้ตัดสินตัดสินไม่เข้าข้างเราอย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบนี้นะไม่พอนะซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยโรม่าถ่ายรูปรวมของสโมสรเนี่ยมูรินโญ่กับสตาฟโค้ชสั่งให้เว้นที่ว่างไว้หนึ่งที่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ส่งให้เจ้าของทีมอย่างแดนฟริกินว่าเฮ้ยช่วยซื้อกองหน้าตัวเป้ามาเสริมหน่อยโอ้โหอีฟริกินมันเห็นมันยั่วบอกว่ามึงฉีกหน้ากูแบบนี้ยังไงถ่ายรูปไปแบบรูปหมู่เงี้ยมันต้องยืนกันสวยๆยืนเต็มๆนี่เว้นที่ไว้เพื่อจะเซ็นกองหน้าตัวเป้าอะไรมาแบบนั้นแล้วก็ทะเลาะกับคริส สมอลลิงนะมีปัญหากับอ่ ดาวเตะตัวเก่าอย่างเลโอนาร์โด สปินัซโซล่ารวมถึงกัปตันทีมอย่างลอเรนโซ เปเยกินีด้วยนั่นเองก็เลยทำให้เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่นักเตะก็คงจะมีปัญหาแดนฟริกินเจ้าของทีมก็ไม่ชอบขี้หน้าอยู่แล้วก็เลยตัดสินใจปลดมูรินโญ่แบบฟ้าผ่านั่นเองนะเจ้าตามนี้นะสื่ออิตาเลียนเขารายงานมาจ้าเอาไปดูกันที่กอนซาโลเดอะช่วยตัวเองรามอสกันหน่อยก็แล้วกันกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของปารีสแซงต์แชร์กแมงล่าสุดเปแอสเชเริ่มไม่พอใจซะแล้วโอ้โหฟอร์มการเล่นไม่ได้เรื่องเลยนะคือก่อนหน้านี้ลุยกัมโปสที่ปรึกษาฟุตบอลของเปแอสเชเนี่ยติดตามฟอร์มของรามอสมาตลอดสองปีแล้วบอกเฮ้ยยอดเยี่ยมเด็กคนนี้ต้องเซ็นมาแต่สุดท้ายเซ็นมาแล้วฟอร์มไม่ดียิงประตูก็น้อยแถมไม่มีส่วนร่วมกับเกมของลุยส์เอนริเก้กุนซือคนปัจจุบันเลยด้วยนั่นเองนะไม่เข้าระบบอะไรแบบนี้ก็เลยทำให้เอนริเก้เนี่ยแจ้งไปยังบอร์ดบริหารว่าเฮ้ยอาจจะต้องปล่อยยืมตัวหรือเปล่าไปเก็บเลเวลก่อนไหมค่อยกลับมาอะไรแบบนี้และตอนนี้ก็เป็นอาร์เซนอลไอ้ปืนใหญ่แฟนพเนียงที่เตรียมจะยืมตัวมาจากเปแอสเชมาล่าตะข่ายที่เอมิเรตสเตเดียมนั่นเองนะจ๊ะต้องรอดูนะว่าจะทำสำเร็จไหมสำหรับมิเกล อาร์เตต้าจ้าอ้าวไปดูกันที่อีกหนึ่งกุนซือที่โอ้โหหนังเหนียวเหลือเกินสำหรับสตีเฟนเจอราร์ดตำนานกองกลางไดนาโมอดีตกัปตันทีมของพิพรีลิเวอร์พูลนะจ๊ะโดยสื่ออย่างเดียเลติกเขารายงานว่าล่าสุดขยายสัญญาเป็นกุนซือให้กับอัลเอติฟักเรียบร้อยอีกสองปีนะโดยทำให้เจอราร์ดเนี่ยจะอยู่กับอัลเอติฟักถ้าไม่โดนปลดจะอยู่ยาวถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่แม่วาสนาดีเหลือเกินคุมทีมเนี่ยไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่แปดนัดหลังสุดเนี่ยนะไม่ชนะเลยนะแล้วก็ทำให้อยู่อันดับแปดของซาอุดิโปรลีกในตอนนี้นะแต่อัลเอติฟักบอกว่าเฮ้ยเป็นระบบระยะยาวทำงานไปเรื่อยๆทำงานไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าผลงานจะดีขึ้นหรือเปล่าสำหรับอัลเอติฟักนะจ๊ะโดยเจอราร์ดจะอยู่ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยจ้าขุดทองกันไปเต็มๆจ้าพี่เจิดอ้าวไปดูกันที่มาดามแป้งคุณนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยคนสวยของเรากันบ้างล่าสุดส่งเสื้อทีมชาติไทยนะที่สกรีนหมายเลขหนึ่งร้อยและข้างหลังเขียนว่าธีราทรเพราะว่าธีราทรบุญมาทันหรือโกอุ้มกัปตันทีมชาติไทยเนี่ยจะลงสนามครบหนึ่งร้อยนัดให้กับทัพช้างศึกนะในนัดที่สองรอบแบ่งกลุ่มของเอเชียนคัพที่จะเจอกับโอมานนั่นเองนะโดยกองหลังวัยสามสิบสามขวบเนี่ยเล่นให้กับทีมชาติไทยครบเก้าสิบเก้านัดไปเรียบร้อยในนัดที่ชนะคีร์กิสถาน สองศูนย์ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะและกลายเป็นผู้เล่นคนที่หกนะที่จะลงสนามให้ทีมชาติไทยเกินหนึ่งร้อยนัดต่อจากพี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองพี่แบนทศตวรรษศรีปานพี่โก้ดัสกรทองเหลาแล้วก็พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานั่นเองโดยโกอุ้มจำเป็นคนที่หกที่ติดธงทะลุหนึ่งร้อยนัดนั่นเองโดยมาดามแป้งให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าก็ในฐานะที่รู้จักกับอุ้มนะคะทำงานร่วมกันมาเนี่ยแป้งไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมอุ้มยืนระยะเป็นตัวหลักให้ทีมชาติไทยเกินกว่าสิบปีนะคะนอกจากฝีเท้าแล้วเนี่ยนะอุ้มยังเป็นนักกีฬาตัวอย่างนะคะมีความเป็นมืออาชีพระเบียบวินัยสูงมากนะคะเป็นที่ยอมรับของทุกคนเลยค่ะเพราะฉะนั้นแป้งอยากส่งเสื้อตัวนี้เพื่อแสดงความยินดีให้กับอุ้มด้วยอย่างน้อยเป็นที่ระลึกเป็นเกียรติและเป็นความทรงจำร่วมกันนะคะที่สำคัญแป้งมองว่านี่เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆในฐานะนักกีฬาคนหนึ่งที่มุ่งมั่นช่วยชาติมาโดยตลอดเนี่ยนะคะหวังว่าอุ้มจะยังเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติไทยต่อไปพาทีมชาติไทยของเราประสบความสำเร็จตามเป้าหมายในเอเชียนคัพครั้งนี้นะคะอันนั้นคือมาดามแป้งนะก็เดี๋ยวรอติดตามนะนัดที่สองเจอโอมานเนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมหรือว่าวันอาทิตย์นี้เตะเวลาสามทุ่มครึ่งนั่นเองก็รอถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกแล้วก็ T Sport Channel นั่นเองนะ เอาทีนี้มาดูดราม่าเซียงกงกันหน่อยแล้วกัน หลังจากที่ลุงเนเนวินชิดชอบนะจ๊ะประธานสโมสรของอาปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเคยออกมาสัมภาษณ์ว่าโอ้ยเซียงกงเนี่ยนักเตะโอ้ยทีมอื่นๆเอานักเตะเซียงกงเข้าแบบเนี้ยยังไงเสร็จกูแน่กูเป็นแชมป์แน่โอ้ทำให้เป็นกระแสดราม่าว่าเนี่ยด้อยค่านักบอลไทยที่อายุมากๆนักบอลที่ย้ายสโมสรบ่อยๆอะไรแบบนี้ล่าสุดลุงเนต้องปิดดราม่าครั้งนี้ด้วยตัวเองก็บอกว่าไอ้ความเข้าใจเรื่องเซียงกงเนี่ยผิดไปแล้วไม่ได้พูดถึงนักเตะไทยแต่พูดถึงนักเตะต่างชาติที่เข้ามาล่าเงินบาทเงินดอลลาร์ในไทยเพราะการเสริมทัพเนี่ยมันต้องยกระดับทีมไม่ใช่แบบนักเตะเก่าๆนักเตะที่แบบจากทีมนั้นทีมนี้วนเล่นกันอยู่แบบนี้อะไรแบบนี้ก็ถือว่าเสียดายเสียโอกาสแล้วก็เสียเงินไปด้วยโดยเปล่าประโยชน์อะไรว่าผลงานไม่ดีนั่นเองนะสำหรับลุงเนสัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าสรุปเลยคำว่าเซียงกงเนี่ยคือนักเตะต่างชาติมือสองมือสามมือสี่แล้วที่พัฒนาไทยลีกได้น้อยมากทั้งรูปแบบเกมยกระดับความสามารถนักบอลไทยก็ไม่ได้ได้น้อยกว่านักบอลไทยด้วยเพราะนั้นสู้นักบอลไทยไม่ได้ด้วยซ้ำและยืนยันว่าไม่มีเจตนาหมายถึงนักบอลไทยคนไหนเลยเพราะนักบอลไทยเนี่ยซื้อมาขายไปเนี่ยนะเงินทองก็หมุนเวียนในประเทศนะทุกคนมีรายได้ไปดูแลครอบครัวเพราะนั้นจบดราม่าเซียงกงแต่เพียงเท่านี้และมาเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อก็แล้วกันมาช่วยกันสร้างไทยลีกและนักฟุตบอลไทยกันดีกว่าเอาตามนี้เคลียร์ไปนะจ๊ะสำหรับดราม่าเซียงกงนะอ่ะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันศุกร์แบบนี้นะจ๊ะวันสุดท้ายของการทำงานก็ขอให้พวกแกมีความสุขกับคลิปนี้ก็แล้วกันนะและอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามเจ๊ดำไว้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอด Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งกันฉันด้วยก็แล้วกันได้ยินหายรอดนะเอาเหมือนเดิมจ้ามีความสุขมากๆก็แล้วกันเจอหน้าเจอตาแบบนี้อวยพรแกทุกวันเลยก็แล้วกันเนาะวันนี้วันทำงานวันสุดท้ายวันลุยชีวิตวันสุดท้ายเสาร์อาทิตย์สุดสัปดาห์ได้หยุดพักผ่อนกับคนที่แกรักคนที่รักแกดูแลกันดีๆก็แล้วกันนะจ๊ะเรื่องอะไรยากๆพักสักนิดยิ้มสักหน่อยเดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรนะเย็นนี้เราติดตามเจ๊ดำทอล์กนะจ๊ะคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยกับจันแม็กซ์สรันนะกับตอนที่สองกับชีวิตการเป็นนักดนตรีเป็นนักร้องแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์น่าสนใจมากๆฝากชมฝากแชร์ให้เจ๊ดำด้วยหกโมงเย็นนะอีหอยหลอดนะส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้ไว้เจอกันใหม่วันนี้ไปเว้ย